นี่เป็นน้ำยูสุทั้งหมดครับแต่จะมีอันหนึ่งที่เป็นยูสุเปรี้ยวแบบเปรี้ยวมากเปรี้ยวมากหวานหนึ่งใช่อีกสองอาจจะเป็นยูสุแบบหวานซึ่งเราจะต้องดื่มและให้เขาทายไม่ได้ว่าอันไหนคือยูสุเปรี้ยวโอเคนะอ่ะเบอร์หนึ่งก่อนเลยเบอร์หนึ่งค่ะพี่พีดื่มเก่งไหมมันเล่นแต่ละยบดื่มเก่งใหม่ยอมยอมในเมื่อเห็นภาพพยายามของทั้งสองคนยอมไม่ลงโทษยอมไม่ลงโทษ ไม่ลงโทษโอเคหรือจะลงโทษดีพี่ลงโทษพี่แทนใช่พี่เม่์ทำท่าตามมีมได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำไมอ่ะได้ทำไมจะไม่ได้ทำนหนึ่งท่าขอหนึ่งท่าขอหนึ่งท่านี้นะคะอ้ะคราวนี้มีคำถามาัแฟนเล็กน้อยก่อนที่จะไปคำถามขอพูดถึงเซ็ ส่งท้ายก่อนอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราให้พีพ่กิ <S 1> 1 <S ๊นพี